Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในวงกลมสีแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ กันอีกเช่นเคยนะฮะกับ Channel YouTube caraudio2day by P1 ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นนะครับของ Ford Ranger นะครับคุณผู้ชมครับ Ford Ranger รุ่นนี้นะครับมีชื่อว่า Ranger T6 นะครับที่มีตัวโฉมคอนโซลเดิมนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ นะฮะแล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนตัวจอ Android มานะครับก็จะเป็นตัวจอตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับจอ Android สำหรับ Ford Ranger T6 รุ่นนี้นะครับจะได้เป็นจอที่ไซส์นะครับอยู่ที่ขนาด 9 นิ้วนะฮะก็ใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชมครับทัชสกรีนนะครับทั้งจอเลยนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับจอ Android รุ่นนี้นะครับเป็นจอ Android จากแบรนด์ที่มีชื่อว่า MICHIGA นะครับคุณผู้ชมครับเป็นจอ Android มาพร้อมกับชุดหน้ากากของรถเลยนะครับพอเวลาเปลี่ยน ตัวจอเปลี่ยนตัววิทยุเดิมนะครับเราก็ถอดตัววิทยุเดิมออกนะครับแล้วก็นำตัวคอนโซลนะครับของตัว หน้ากากและจอตัวใหม่นะครับเข้าไปใส่นะฮะพอหลังจากติดตั้งไปนะครับก็จะเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ดูสวยเรียบเนียนนะครับตัวสีนะครับก็จะเป็น สีดำนะครับที่เป็นสีดำที่ตรงกับตัวคอนโซลตัวนี้เลยนะครับ สำหรับจอ Android MICHIGA รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นตัวจอ Android ที่เรียกว่าจอ Android แท้เลยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถใช้งานนะครับทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับได้จากที่ตัวเครื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะฮะแผนที่นะครับหรือว่า JOOX Music นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับจาก Play Store นะครับคุณผู้ชมครับได้จากในตัว เครื่องนี้เลยนะครับผมวิธีการใช้นะครับง่ายๆครับคุณผู้ชมนะครับก็ทำการแชร์ Wi-Fi นะครับเข้าไปที่ตัวเครื่องเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่แชร์ Wi-Fi พวกเนี่ยเราก็ใช้ระบบออนไลน์ต่างๆได้นะครับ YouTube แผนที่นะครับได้หมดนะฮะมี YouTube นะครับก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะแล้วก็ แผนที่ นะครับนี่นะฮะ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับจุดเด่นของจอ Android MICHIGA รุ่นนี้นะครับจอ Android รุ่นนี้นะครับสามารถเล่น 2 จอได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ2จอมีประโยชน์ยังไงครับคุณผู้ชมครับมันจะมีประโยชน์ในตอนที่คุณผู้ชมเดินทางนะครับบางทีคุณผู้ชมเนี่ยฟังเพลงจาก YouTube นะครับคุณผู้ชมเปิดเพลงจาก YouTube นะฮะเล่นวิดีโอเพลงแล้วบางทีคุณผู้ชมนะครับอยากจะเปิดแผนที่ นะครับให้มันทำงานไปพร้อมๆกันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเล่นแบบนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชมสามารถดูได้ทั้งแผนที่นะครับแล้วก็เปิดเพลงจาก YouTube ฟังนะครับแล้วก็ใช้งานไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับ ใช้งานง่ายนะครับสำหรับตัวจอ Android MICHIGA รุ่นนี้นะครับ การใช้งานทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่หน้าจอทั้งหมดเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถปรับ Equalizer ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็น Equalizer ของเขานะครับ ปรับ Loudness ปรับ Subwoofer ตัวนี้นะครับได้ที่ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัว โหมดออนไลน์นะครับโหมดออนไลน์ก็คือ YouTube นะครับ Google Play Store นะฮะหรือว่าแผนที่นะครับที่เราใช้กันปัจจุบันนะครับหรือว่าจะเป็นดูหนังออนไลน์นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว option ที่เป็นออฟไลน์นะครับคุณผู้ชมครับ option ที่เป็นออฟไลน์เนี่ยก็จะมี เริ่มตั้งแต่ตัววิทยุนะครับมีอันนี้เป็นชุด USB นะครับ USB ก็คือ เราสามารถเล่นเพลงนะครับเพลงจาก USB ได้จากตรงนี้นะฮะหรือถ้าเกิดว่าเรามีหนังมีวิดีโอนะครับเราก็สามารถมาเล่นที่ตรงนี้นะครับก็ทั้ง2ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เล่นไฟล์นะครับจาก USB นะฮะทั้งเพลงและก็ทั้งวิดีโอนะครับแล้วก็ ชุดโทรศัพท์นะครับชุดโทรศัพท์ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบลูทูธนะครับบลูทูธเพลงนะฮะบลูทูธ ในการใช้ โทรศัพท์นะครับรับสายวางสายนะครับจากที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ชุด AUX นะครับก็จะเป็นตัววิดีโอ in out นะครับของตัวเครื่องนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็สามารถรองรับ control พวงมาลัยได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ Ford Ranger รุ่นนี้นะครับเราก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับที่เรียกว่ากล่อง CAN bus สมองกลนะครับที่แถมมาพร้อมกับตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของหากรถที่มีระบบ control พวงมาลัยที่ตรงนี้นะครับพอใส่ตัว ชุดตัวจอ Android ของ MICHIGA ตัวนี้ไปนะครับที่มีตัว CAN bus ตัวนี้ไปนะครับคุณผู้ชมครับเขาก็จะสามารถใช้งานระบบ control พวงมาลัยได้นะครับแล้วก็แจ้งสถานะเตือนนะครับบางทีคุณผู้ชมนะครับเปิดประตูนะฮะอย่างนี้ผมเปิดประตูซ้ายเห็นไหมครับเขาก็จะมีรูปประตูซ้ายนะครับเปิดประตูอยู่นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูขวานะครับฝั่งคนขับ เห็นไหมครับมันก็จะมีการเปิดนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น4ประตูนะครับก็จะเปิดทั้งหน้าและทั้งหลังเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นนะครับสำหรับตัว จอ Android รุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังสามารถเปลี่ยนตัว หน้าจอ wallpaper ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับจากที่ตรงนี้เลยนะฮะ wallpaper ของเขามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับคุณผู้ชมครับเราสามารถเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดที่ตรงนี้ ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะครับกับรีวิวนะครับของจอ Android ตรงรุ่น MICHIGA นะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับรุ่น T6 นะครับคุณผู้ชมครับและยังมีจอ Android ตรงรุ่นของรถอีกหลายๆรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับสามารถสอบถามได้ที่ P1 CarAudio นะครับคุณผู้ชมครับ 081-869-4875 นะครับคุณผู้ชมครับหรือเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Bring that ass back like a boom, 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 boom.